ทันทีที่นักท่องเที่ยวลงจากเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อย ทุกคนจะต้องเดินทางมาที่บริเวณจุดตรวจผู้โดยสารขาเข้าของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตรวจหนังสือเดินทางและเช็คประเภทของวีซ่าก่อนที่จะเข้ามายังประเทศไทย ทั้งหมดนี้เป็นมาตรการหลักในการคัดกรองชาวต่างชาติก่อนก้าวเท้าเข้าสู่ประเทศไทย เพื่อสอดรับนโยบายความมั่นคงของรัฐบาล
คือมาตรการในการตรวจสอบนี่เรามีมาตรการตรวจสอบอยู่แล้วนะครับสำหรับนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะกับบุคคลกลุ่มเป้าหมายต่างๆนะครับนะครับ อันนี้เราก็จะมีมาตรการในการตรวจสอบแล้วก็สกรีนนะครับ โดยเฉพาะกรณีที่มีหมายจับก็ดีนะครับ หรือเป็นกรณีที่เป็นบุคคลที่ไม่เหมาะสมที่จะเข้าประเทศนะครับ
เนื่องจากช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่ประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ทำให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองต้องเพิ่มความรัดกุมในการทำงานมากขึ้นเป็นสองเท่า โดยจะทำการเรียกสุ่มนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศกลุ่มเฝ้าระวัง เช่นประเทศในกลุ่มเอเชียใต้ ประเทศในทวีปแอฟริกา และประเทศในแถบตะวันออกกลาง
และนี่นะครับก็คือประตูทางเข้าสู่ประเทศไทยครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวทุกคนที่จะเข้าประเทศไทยนั้นต้องผ่านจุดจุดนี้ครับ ถึงจะถือว่าเป็นการเข้าประเทศไทยอย่างสมบูรณ์ครับ โดยทางสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ได้มีมาตรการในการตรวจสอบเอกสารพาสปอร์ต รวมถึงวีซ่าครับ เพื่อเป็นการป้องกันอาชญากรข้ามชาติที่อาจแฝงเข้ามาในช่วงเทศกาลแบบนี้ครับ
นอกจากนี้ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ยังมีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ทุกคนคอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวทั้งขาออกและขาเข้า และยังสร้างความประทับใจในความเป็นไทยให้กับชาวต่างชาติ ด้วยการให้เจ้าหน้าที่ทุกคนสวมเสื้อลายดอกขณะปฏิบัติหน้าที่ด้วย
ในเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยของ กองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสองที่จะให้บริการแก่นักท่องเที่ยวนะครับ ก็เรียนทราบว่าเราก็จะจัดเจ้าหน้าที่นะครับจัดเจ้าหน้าที่คอยเสริม นะครับ เพื่อให้อำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าออกราชอาณาจักรนี่ให้ให้ให้สะดวกสบายเพื่อส่งเสริมนโยบายของการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ
ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเกือบแสนคนต่อวัน หากเปรียบเทียบกับช่วงสงกรานต์ของปีที่แล้ว ถือว่านักท่องเที่ยวในปีนี้ลดลงเป็นจำนวนมาก แต่หลังจากที่คณะรัฐมนตรียกเลิกประกาศใช้พรกฉุกเฉิน ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เริ่มรู้สึกมีความเชื่อมั่น และหันกลับมาเที่ยวในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
พิษณุเล็กประทุมถ่ายภาพ ณัฐพงษ์รอดกันภัย ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน